สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลาขณะนี้ก็ 17 นาฬิกา 57 นาทีนะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังตกนะครับ ตกมาตั้งแต่ 17 นาฬิกา 30 นะครับ 30 นาทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านเดินไปดูนะครับ เดินไปดู ตอนนี้อยู่ที่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ บ้านยูทูบเบอร์นะครับ นาช่างใหญ่ป้าสวนผักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ หน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ นี่นะครับ น้ำก็ไหลลงมาจากสวนยางนะครับ จากที่สูงลงมาที่ต่ำ นี่นะครับ ได้รับน้ำฝนเต็มๆ นะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ 28 นาทีนะครับ ตอนนี้ 28 นาทีนะครับ เราก็จะดูฝนไปเรื่อยๆ นะครับ ฝนฟ้านะครับ นางรำก็คงจะหยุดรำแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ ต้นไม้ก็สดชื่นนะครับ ชุ่มฉ่ำไปตามๆ กันนะครับ นี่ตอนนี้นะครับ น้ำตอนนี้ น้ำอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ส่วนสวนมันที่ชาวบ้านเพิ่งปลูกเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ได้รับน้ำฝนนะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกเทลงมานะครับ เทลงมา ตอนนี้ก็นางรำเปียกไปตามๆ กันนะครับ นางรำนะครับ ผลพวงนะครับ จากฝนตกนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูนางรำนะครับ เพราะว่าเปิดได้ครึ่งเพลงก็ฝนซัดลงมาพอดีนะครับ เราจะไปดูทางนะครับ ร้านค้านะครับ ร้านค้า ดูทางร้านค้า นี่นะครับ ร้านค้า นี่เราก็ดูทางร้านค้าก็รู้สึกได้รับน้ำฝนเต็มๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็น นะครับร้านค้า เราไปจะดูหุ่นไหมครับสงสัยต้องเปียกแน่นอนนะครับหุ่น นี่นะครับเราไปดูหุ่น มีน้ำนะครับมีน้ำ โอ้ไปดู โอ้ยเปียกหมดนะครับ ฝนตกเปียกหมดนะครับ นี่ นะครับไปดูนางรำนางรำไป หลบฝนอยู่ตรงไหนนะครับนี่นะครับน้ำ นี่นะครับ สบายไปเลยนะครับ สวนหย่อมสบายไปเลยนะครับ <laughs> โอ้สวนหย่อมสบายไปเลย <laughs> น้ำมัน อ้าวนี่นะครับ สวนหย่อมเรา มีน้ำนะครับมีน้ำไหล ลงมานี่นะครับ เราไปดูนางรำนะครับ นี่ผลพวงจากฝนตกนี่ เราก็ได้รับน้ำเต็มๆนะครับสำหรับสวนหย่อม ต้นไม้ต้องสวยแน่นอนนะครับ นี่ นะครับน้ำก็จะไหล ลงมานะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ ฝนนะครับฝน ตก นี่เราก็จะไปหานางรำนะครับตอนนี้ก็ฝนตกอย่างชุ่มฉ่ำ นี่นะครับองค์ปู่ได้รับน้ำ เราก็จะ ไปทางโน้นแล้วนะครับตอนนี้ มีน้ำนะครับน้ำ ไหลจากสวนหย่อมของเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะครับตอนนี้ นี่ก็ด้านถนนสายกลางนะครับถนนสายกลาง ด้านถนนสายกลาง อันนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเราปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย โอ้ อ้าว
ถ่ายคลิปก็บวมมาอยู่ดูดิ
ทำไม
แต่อย่าส่องนะ
โอ้ เดี๋ยวมาสะ ส่องไปแล้ว นะครับ เราน้ำฝนตกนะครับ ฝนตกทั่วฟ้านะครับตอนนี้ อ้าว อันนี้องค์ปู่ดำ องค์ปู่ดำนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ ตอนนี้ชุ่มฉ่ำ 30 นาทีไปแล้วนะครับ ฝนตก ตกตั้งแต่เวลานะครับ 17 นาฬิกา 17 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกาย่างเข้าไปแล้วนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกอย่างแรงนะครับ ตอนนี้ นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมายทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ซีบัคคลอน พัทเปต้า คูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้านะครับ ครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกิน เซรั่ม ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่ซอฟนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632425644 และ 0923924458 ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ